สวัสดีค่ะ นี่อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นเสื้อคลุม เป็นเสื้อคลุมเสื้อสูทแบบนี้นะคะ นะคะ มันจะมีอยู่สองรุ่นนะ ตอนนี้นุ่มทำรุ่นไม่อัดผ้ากาวเนี่ยมันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าอัดผ้ากาวเนี่ยราคาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ สวยๆสบายมากเลย เห็นไหมเราก็ใส่เสื้อกล้ามข้างในนะคะ น่ารักน่ารักเลยเห็นไหม นี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไม่ได้อยู่ไหนนะคะ อยู่ในอยู่ในปั๊ม อยู่ในอเมซอนที่ปั๊มที่ร้านนะคะ เห็นไหมร้านเราก็อยู่ข้างหลังนี่ไง <laughs> นะคะ เห็นไหม มันก็สวยๆได้นะ เห็นไหม ก็น่ารักดีนะนะคะ ใส่ทำงานได้นะ ใส่วันผ้าไทยวันสบายๆของเรานะคะ นะคะ อืม สบายๆค่ะ อืมสวยด้วยนะ เย็นสบายมากเลยอ่ะนะเนี่ยค่ะ แนะนำเลยจ้า เสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทผ้าขาวม้านะคะ เสื้อสูทผ้าขาวม้านะคะ ไม่อัดผ้ากาวราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อัดผ้ากาวราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่ก็ capture หน้าจอแล้วก็ส่งมาได้เลยนะ ทักมาหานุ่มเลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้นะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก นะคะ ค่ะ